ดูดีๆรับซื้อเหรียญตราแผ่นดินรุ่นนี้เหรียญละ 10,000 บาทใครมีผมยินดีรับซื้อนะครับ
สวัสดีครับผมแบงค์เข็มเพชรวัตถุโบราณนะครับรับซื้อแบงค์เก่าเหรียญเก่าเครื่องเงินเครื่องกระเบื้องเครื่องลายคามกาน้ำชานะครับรับเช่าพระเครื่องพระบูชานะครับของเก่าของมีค่าทุกชนิดนะครับใครมีนะครับลอง add ไลน์ ID มาเลยนะครับ @bank0840721303 นะครับหรือท่านใดอยากจะเดินทางมาที่ร้านนะครับร้านเข็มเพชรวัตถุโบราณตั้งอยู่ตรงข้ามธนาคารกรุงไทยสาขาศรีญาติร้านเปิดทุกวันนะครับ
สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านครับพบกับรายการมาเรียนรู้ไปด้วยกันยามเช้ากับผมแบงค์เข็มเพชรวัตถุโบราณทางช่องทางนี้นะครับช่องทางแฟนเพจ Facebook แบงค์เข็มเพชรวัตถุโบราณ FC ครับสวัสดีครับสวัสดียามเช้าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านครับใครเข้ามาแล้วนะครับฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยนะครับวันนี้จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับเหรียญ10 สตางค์นะครับปี 2500 ตราแผ่นดินนะครับเป็นเหรียญแบบนี้นะเพื่อนๆใครมีเหรียญรุ่นนี้นะครับหยิบออกมาดูนะแล้วทำความรู้จักไปพร้อมๆ เผื่อเพื่อนๆนะครับอาจจะโชคดีนะพบเจอเหรียญ10 สตางค์ตราแผ่นดินแบบนี้นะครับแต่มีมูลค่าสูงถึงเหรียญละ 10,000 บาทนะครับใครมีนะครับหยิบขึ้นมาดูนะทำความรู้จักไปพร้อมๆกันนะครับเพื่อนๆสวัสดีนะครับพี่ประยุทธ์นะฮะสวัสดีพี่โซนะครับสวัสดีพี่นวลนะครับสวัสดีพี่นิทัศน์นะฮะสวัสดีพี่แคนดี้นะครับสวัสดีพี่แทนนะครับสวัสดีพี่ดวงใจสวัสดีแฟนคลับ FC ทุกท่านนะครับรวดเร็วมากใครเข้ามาดูนะครับขอให้กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันหน่อยนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตแชร์ก่อนเด้อนี่ครับนี่มา ไม่ว่าจะเป็นแบงค์เก่าเหรียญเก่านะครับเครื่องเงินเครื่องกระเบื้องเครื่องลายคามนะครับพระเครื่องพระบูชานะครับใครมีแล้วอยากจะขายเนี่ย add ไลน์ ID ได้ตามหน้าจอแล้วลองส่งรูปของเพื่อนๆเนี่ยมาประเมินราคานะครับของของท่านมีราคาผมจะตอบกลับทันทีนะครับแต่ถ้าเกิดของของท่านยังไม่มีราคากราบขออภัยมาณที่นี้นะครับขออนุญาตเปิดดูอย่างเดียวนะเพราะตอนนี้มีเพื่อนๆเนี่ยส่งไลน์มาหาผมเนี่ยวันหนึ่ง 50,000 ถึง 60,000 ไลน์มันอ่านไม่ทันจริงๆครับกราบขออภัยมาณที่นี้เด้อของใครมีราคาส่งมาตอบทันทีครับ สวัสดีนะครับพี่พันธ์นะฮะสวัสดีพี่สมคิดนะครับสวัสดี พี่มิสเตอร์สไปนะครับสวัสดีพี่วุฒิชัยนะครับสวัสดีทุกท่านเลยครับนี่ใครมีเหรียญ10 สตางค์รุ่นนี้ครับ นี่ดูครับเพื่อนๆใครมีเหรียญ10 สตางค์ปี 2500 รุ่นนี้ครับรบกวนกด1กดหัวใจรัวๆให้ผมหน่อยครับ นี่ฮะสวัสดีนะครับสมาชิกใหม่สมาชิกปกติทาง YouTube ด้วยนะครับใครมีเหรียญ10 สตางค์รุ่นนี้นะครับรบกวนกด1กดหัวใจรัวๆให้ผมหน่อยครับผมจะได้รู้นะว่าเพื่อนๆเนี่ยมีเหรียญ10 สตางค์รุ่นนี้นะครับที่เป็นปี 2500 แบบนี้แต่มีมูลค่าสูงถึงเหรียญละ 10,000 บาทนะครับ อย่าลืมนะขอบพระคุณนะครับสำหรับไลค์ทุกไลค์หัวใจทุกดวงนะครับแม่นี่เห็นของพี่นวลนะครับมาแบบเป็นชุดเลยฮะใครมีเหรียญรุ่นนี้ครับกดรบกวนกด1กดหัวใจรัวๆให้ผมหน่อยครับ นี่ฮะไม่ว่าจะเป็นพวกนี่ฮะกาน้ำชาเพื่อนๆดูนะครับผมพยายามย้ำกับเพื่อนๆหลายรอบนะกาน้ำชาแบบนี้มีราคานะครับปั้นน้ำชาแบบนี้สภาพสมบูรณ์เนี่ยใบละเป็นหมื่นนะใบละหลักหมื่นนะครับนี่ฮะนี่ปั้นน้ำชานะครับพานกระเบื้องนะครับจานชามเบญจรงค์นะครับนี่โถกระปุกแบบนี้ผมก็รับนะครับมีแต่ตัวก็รับนะมีแต่ฝาก็รับนะครับนี่ฮะสำหรับเบญจรงค์นะครับสตาร์ทถ้าใบใหญ่ใบหลักหลายหลายแสนนะครับนี่ครับสำหรับถ้วยเบญจรงค์นะครับเนี่ยสวัสดีแฟนคลับ FC ทั้ง 2,100 ท่านนะครับมาเรามาดูกันอันนี้ก็จะเป็นกองพระของหลวงพ่อโสธรครับเพื่อนๆพระของหลวงพ่อโสธรรุ่น 80 ปีกรมตำรวจครับเนี่ยเป็นพระที่สร้างขึ้นเป็นจำนวนเยอะมากๆนะฮะนี่ครับแต่ผมรับเช่านะสตาร์ทที่องค์ละ 5,000 ถึง 130,000 บาทนี่ครับสำหรับพระเครื่องรุ่นนี้ครับ นี่ มานี่ระหว่างรอเพื่อนๆครับเรามาดูอย่างอื่นกันดีกว่า วันนี้มีอะไรไหมเพื่อนๆได้ดูกันบ้างครับนี่ อันนี้เป็นเหรียญ25 สตางค์ครับ นี่เพื่อนๆดูครับ2เหรียญนี้ฮะเป็นเหรียญ25 สตางค์ ที่ออกใช้ในสมัยรัชกาลที่9ครับเพื่อนๆดูนะครับเป็นเหรียญที่เราทอนมาจากรถเมล์ทอนมาจากเซเว่นนะครับนี่ฮะเป็นเหรียญที่มีราคาเพื่อนๆดูนะครับเหรียญเหมือนกับลักษณะเหมือนกับเหรียญปกติทั่วไปเพื่อนๆดูนะครับลักษณะเหมือนกับเหรียญปกติทั่วไปนะครับแต่เพื่อนๆลองพลิกกลับมาดูครับ เพื่อนๆลองพลิกกลับมาดูครับถ้าเหรียญ25 สตางค์หรือเหรียญสลึงของเพื่อนๆเป็นปีตามนี้ครับเพื่อนๆดูนะเป็นปีพ.ศ. 2542 และปีพ.ศ. 2544 แบบนี้ผมยินดีรับซื้อนะครับราคาฟังดีๆนะจาก25 สตางค์นะครับเป็นเหรียญละ 4,000 บาทสวัสดีพี่ฝนนะครับสวัสดีทุกท่านนะฮะนี่ครับใครที่ดูอยู่นะครับนี่เหรียญ25 สตางค์ปี42แบบนี้และปี44แบบนี้ผมรับซื้อนะครับ1เหรียญ 4,000 บาท capture เลยครับ capture เลยครับ capture แล้วกด9กดหัวใจรัวๆให้ผมหน่อยครับ capture ไว้เลยครับ capture ไว้ดูเลยครับเหรียญ25 สตางค์แบบนี้ราคานะครับ ราคาเหรียญละ 4,000 บาทนะครับนี่ดูตามนี้นะฮะต้องเป็นปีนี้เท่านั้นนะครับปี42และปี44เท่านั้นปีอื่นยังไม่มีราคานะครับไม่มีดราม่านะปีอื่นยังไม่มีราคานะครับ นี่ครับ capture เลยครับ capture แล้วกด9กดหัวใจให้ผมหน่อยครับผมจะได้รู้ว่าทุกท่าน capture แล้วครับ นี่เราจะได้เดินทางกันต่อครับอันนี้เป็นเหรียญ25 สตางค์ครับอันนี้เป็นเหรียญ1สตางค์เพื่อนๆ เหรียญ1สตางค์รูทองแดงนี่ฮะเป็นเหรียญ1สตางค์รูทองแดงเป็นเหรียญที่ผลิตเยอะมากๆแต่เหรียญนี้ครับเหรียญโดยปกติธรรมดาเนี่ย1สตางค์ทองแดงเนี่ยราคาจะอยู่แค่เหรียญหนึ่งประมาณ10 บาทถึง12 บาทแต่เหรียญนี้ครับเหรียญ1สตางค์ทองแดงแบบนี้ฮะถ้าเป็นเหรียญที่สภาพสวยผิวเดิมผมรับซื้อนะครับ1เหรียญ 3,000 บาทดูที่ตรงนี้ที่เดียวครับ ดูที่ตรงนี้ที่เดียวครับค่อยๆดูนะใครมีเหรียญ1สตางค์ทองแดงนะครับย้ำนะมีราคาเฉพาะเหรียญ1สตางค์ทองแดงเท่านั้นนะครับ ดูครับ เหรียญ1สตางค์ทองแดงของทุกท่านนะฮะถ้าหยิบขึ้นมาแล้วเป็นปีพ.ศ. 2464 ฟังให้ดีนะครับ ย้ำนะถ้าหยิบขึ้นมาแล้วเป็นปีพ.ศ. 2464 แบบนี้มีราคา นี่ครับ capture ไว้เลยครับถ้าเป็นสภาพสวยเนี่ยสภาพสวยผิวเดิมผมรับซื้อนะครับ1เหรียญ 3,000 บาท นี่ฮะ1เหรียญ 3,000 บาท capture ไว้ดูเลยครับ นี่ฮะอันนี้เป็นเหรียญหายากนะที่ผมเอามาให้เพื่อนๆดูเนี่ยเป็นเหรียญหายากที่พบเจอกันได้ทั่วไปนะครับแต่อยู่ที่ว่าเพื่อนๆจะสังเกตหรือเปล่าเพื่อนๆ capture เลยครับ capture ไว้เลยเหรียญ1สตางค์รูทองแดงอันละ 3,000 capture เลยครับ นี่สวัสดีเพื่อนๆ FC ทั้ง 2,800 ท่านนะครับขอคนละไลค์ขอคนละแชร์เด้อมาอันต่อไปมีอะไรมาให้เพื่อนๆดูครับอันนี้ก็จะเป็นเหรียญแบบอมตะเพื่อนๆนี่ ไม่หยิบไม่ได้เพราะโดนด่าเกือบทุกวันเป็นเหรียญ5บาทครับเป็นเหรียญ5บาทที่ผมบอกเพื่อนๆเนี่ยว่าเราใช้จ่ายกันในชีวิตประจำวันแต่เหรียญ5บาทปีนี้มีราคาเพื่อนๆดูนะครับเหรียญ5บาทปีนี้มีราคาคือดูนะฮะถ้าของทุกท่านเป็นปีพ.ศ. 2546 และปีพ.ศ. 2540 ผมรับซื้อนะครับถ้าเป็นปี 46 เหรียญหนึ่ง350 บาทขั้นต่ำนะครับแต่ถ้าเป็นปีพ.ศ. 2540 เหรียญหนึ่งนะครับสตาร์ทที่ 4,000 จนถึงเหรียญละ 10,000 บาทนะครับสำหรับเหรียญ5บาทที่เราใช้จ่ายนะครับใครมีนะครับลอง add ไลน์ ID กันเข้ามาได้นะ capture ไว้ดูเลยครับ นี่เพื่อนๆ capture ไว้ดูเลยครับนี่ฮะเป็นเหรียญ5บาทที่หายากพี่เขาถามว่าเหรียญจีนเอาไหมเหรียญจีนรับนะครับใครมีพวกเหรียญจีนแบงค์จีนนะผมยินดีรับซื้อนะครับ capture เลยครับ capture แล้วกด9กดหัวใจรัวๆให้ผมหน่อยครับสวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดี FC ทั้ง 2,900 ท่านนะครับ นี่ฮะพี่เขาบอกว่าส่งมาแล้วเปิดดูแต่ไม่ตอบหมายความว่ายังไงถ้าของใครนะครับฟังดีๆนะของใครที่ส่งรูปเข้ามาประเมินราคานะครับแล้วผมไม่ตอบกลับฟังดีๆนะแล้วผมไม่ตอบกลับแสดงว่าของท่านยังไม่มีราคานะครับนี่ครับอันนี้เป็นพระพุทธชินราชอินโดจีนนะครับปีพ.ศ. 2485 นะครับเป็นพระที่ ออกใช้ในยุคสงครามนะครับแบบนี้นะครับสร้างขึ้นเยอะนะฮะเพื่อแจกทหารตอนไปรบนะครับแบบนี้นะครับผมยินดีรับซื้อนะสตาร์ทที่องค์หนึ่งหลักหมื่นนะครับถ้ามีโค้ดพิมพ์นิยมองค์หนึ่งเกือบ 100,000 บาทนะครับสำหรับพระพุทธชินราชอินโดจีนปี 2485 วัดสุทัศน์ครับใครมีนะครับพระเครื่องนะครับพระบูชานะครับลองนี่ฮะ ลอง add ไลน์ ID แล้วส่งรูปมาประเมินราคาหรือถ้าเกิดท่านใดมีพระเครื่องพระบูชาจำเป็นนะครับที่จะให้ผมเช่าบูชาสามารถเดินทางมาหาผมได้ถึงที่ร้านเลยนะร้านเข็มเพชรวัตถุโบราณเนี่ยตั้งอยู่ตรงข้ามธนาคารกรุงไทยสาขาสี่ย่านเนี่ยเพื่อนๆตามแผนที่ตามหน้าจอแคปเก็บไว้ดูเลยครับนี่ครับสำหรับพระเครื่องนะนี่ชาพระเครื่องเนี่ยผมรับเช่าหลากหลายหลวงพ่อนะเพื่อนๆดูนะครับอันนี้ก็จะเป็นเหรียญของหลวงพ่อกลวยนะครับวัดโคสิตารามนะครับแบบนี้นะฮะเขาเรียกในภาษา นิยมนักสะสมเนี่ยเขาเรียกว่าเหรียญหลวงพ่อกวยนะโมตาบอดนะครับแบบนี้นะครับรับเช่านะสภาพสวยๆองค์หนึ่งหลายๆหมื่นนะครับแล้วด้านซ้ายมือนะครับที่ทุกท่านเห็นนะครับเป็นเหรียญของหลวงพ่อแดงนะครับวัดเขาบันไดอิฐนะครับแบบนี้ผมก็รับเช่านะนี่ฮะนี่ใครมีนะครับเหรียญแม่ทัพแบบนี้รับเช่านะครับนี่มา สวัสดีแฟนๆคลับ FC ทั้ง 2,600 ท่านนะครับใครเข้ามาแล้วก็ขอคนละไลค์ขอคนละแชร์เด้อมา นี่เม็ดแตง แบบนี้ก็รับเช่านะครับนี่ฮะสภาพสวยซื้อได้เกือบทุกวันครับเป็นเม็ดแตงของหลวงปู่ทวดครับพระของหลวงปู่ทวดจิ๋วแต่แจ๋วครับแบบนี้นะครับรับเช่านะเพื่อนๆนี่ฮะนี่สภาพสวยบล็อกนิยมเนี่ยถ้าเป็นบล็อกนิยมองค์หลักหมื่นนะแต่ถ้าไม่สวยเหลือองค์ไม่กี่พันนะครับนี่ฮะ นี่ครับ นี่ใครมีนะครับผมยินดีรับเช่าเด้อ มาครับมาครับลำดับต่อไปเรามาดูอะไรกันดีนี่เพื่อนๆดูครับพระทองคำครับเป็นพระของหลวงพ่อโสธรนะครับที่ทำจากทองคำแท้นะครับผมยินดีรับซื้อนะครับให้มากกว่าร้านทองนะครับนี่ขอบพระคุณพี่แคนดี้นะครับซื้อจริงค่ะเพิ่งส่งรูปไปเมื่อวานพี่แบงก์ก็ตอบกลับค่ะนี่ครับใครที่บอกว่าผมไม่ตอบกลับนะครับรบกวนดูนี่ฮะของพี่แคนดี้นะครับขอบคุณนะครับพี่แคนดี้เลนนะครับที่ช่วยมายืนยันนะฮะว่าของผมซื้อจริงถ้าของใครมีราคาเนี่ยผมตอบกลับทันทีครับนี่ฮะสำหรับพระเครื่องของหลวงพ่อโสธรที่ทำจากทองคำแท้นะครับผมยินดีรับซื้อนะให้มากกว่าร้านทองแน่นอนนะครับถ้าเป็นรุ่น 80 ปีกรมตำรวจเนี่ยเนื้อพิมพ์ใหญ่ขัดเงานะครับองค์ละ 130,000 บาทนะผมรับซื้อนะครับนี่ฮะใครมีนะครับลอง add ไลน์ ID กันเข้ามาได้เด้อมาเหรียญจีนขอฝากอีกหนึ่งอย่างครับอันนี้เป็นเหรียญจีนครับเหรียญจีนแบบนี้ผมรับซื้อนะเป็นเหรียญที่อยู่ในยุคนะครับล่าอาณานิคมนะครับแบบนี้นะครับรับซื้อนะนี่แบบนี้รับซื้อเหรียญละ 2,000 ถึงเหรียญละ 200,000 บาทนะครับใครมีนะครับก็ลอง add ไลน์ ID กันเข้ามาได้เด้อมา สวัสดีเพื่อนๆแฟนคลับ FC ทั้ง 2,900 ท่านนะครับเรามาดูเหรียญนี้กันดีกว่าครับ มาครับมาครับ นี่มา ชุบ สักครู่ ชุบปุ๊บปุ๊บปุ๊บ มาครับ มาครับเหรียญที่ทุกท่านเห็นครับเป็นเหรียญ10 สตางค์ตราแผ่นดินปีพ.ศ. 2500 ครับ1ใน4เหรียญนี้ฟังดีๆนะครับ1ใน4เหรียญนี้มีเหรียญที่หายากอยู่ในนี้ครับ ฟังดีๆนะครับ1ใน4เหรียญนี้มีเหรียญที่หายากอยู่ในนี้ครับดูตรงไหนครับ เพื่อนๆดูนะใครมีเหรียญ10 สตางค์ปีพ.ศ.
2500 นะครับหยิบขึ้นมาดูนะเผื่อเพื่อนๆอาจจะรับเงินหมื่นนะครับเผื่อเพื่อนๆอาจจะรับเงินหมื่นนะครับไลน์เข้าวันหนึ่ง5 ถึง 6 หมื่นนะครับตอบไม่ทันใจเย็นนิดนึงนะครับไม่ต้องส่งสติกเกอร์เข้ามาเร่งนะเพราะถ้าท่านส่งสติกเกอร์เข้ามาเร่งเนี่ยท่านจะไปต่อคิวทางด้านท้ายใหม่นะ ฟังดีๆนะครับเพื่อนๆลองดูครับเหรียญ10สตางค์ปีพ.ศ. 2500 ผลิตเป็นจำนวนหลายๆล้านเหรียญแต่เพื่อนๆลองสังเกตดูตามนี้นะครับตามแบบที่ผมบอกนะใครมีนะครับเหรียญ10สตางค์ปี 2500 ดูที่ตรงนี้ครับเดี๋ยวผมหยิบขึ้นมาก่อนเหรียญอันนี้นะครับเป็นเหรียญที่หายากติด1ใน10อันดับนะครับติด1ใน10อันดับของ เหรียญ หายากในรัชกาลที่9ครับเพื่อนๆดูแค่ตรงนี้ครับ ใครมีเหรียญ10สตางค์รุ่นนี้นะหยิบขึ้นมาดูนะเพื่อนๆดูที่เลข1ครับเพื่อนๆเห็นเลข1ไหมครับเลข1หางจะยาวลงมาเพื่อนๆเห็นไหมฮะเหรียญด้านซ้ายกับเหรียญด้านขวาไม่เหมือนกัน เพื่อนๆดูนะครับเหรียญทางด้านซ้ายและเหรียญทางด้านขวาไม่เหมือนกันดูที่เลข1นะครับเพื่อนๆดูนะใครมีเหรียญ10สตางค์ปี 2500 นะครับแล้วมีเลข1หางยาวลงมาแบบนี้ฟังดีๆนะครับมีเลข1หางยาวลงมาแบบนี้ถ้าเป็นสภาพสวย ผมรับซื้อนะครับเนื้อทองเหลืองนะฟังดีๆนะครับเนื้อทองเหลืองผมรับซื้อเหรียญละ 10,000 บาทนะดูแค่ตรงนี้ครับเลข1หางจะยาวลงมากว่าปกติครับเพื่อนๆ capture ไว้ดูเลยครับ เพื่อนๆ capture ไว้ดูเลยครับนี่ฮะตรงนี้สำคัญนะเป็นจุดบอกความแพงเลยนะครับนี่ฮะเป็นจุดตายจุดบ่งบอกถึงความแพงเลยครับ capture ไว้เลยครับเหรียญรุ่นนี้นะฮะมีสร้างขึ้น2เนื้อเพื่อนๆดูนะครับมีสร้างขึ้น2เนื้อด้านบนนะครับเพื่อนๆดูนะเป็นเนื้อทองแดงถ้าของทุกท่านนะครับเป็นเนื้อทองแดงราคายังไม่แพงนะครับแต่ถ้าเกิดของทุกท่านเป็นเนื้อทองเหลืองแบบนี้นี่ฮะเนื้อทองเหลืองแบบนี้นะครับผมรับซื้อนะนี่ฮะถ้าเป็นสภาพสวยเหรียญละ 10,000 บาทแต่ถ้าเกิดเป็นเนื้อทองแดงเนี่ยเหรียญหนึ่ง200 300 400อะไรประมาณนี้ครับ นี่ครับผมยินดีรับซื้อนะนี่มีคนบอกว่าเราส่งดูแทบตายไปถึงร้านไม่ได้เลยเขาไม่ส่องด้วยเขาก็วางเหรียญของคุณไม่เหมือนกับที่ผมตามหาดูแค่มองแค่ดูแค่ตาก็พอแล้วครับไม่ต้องหยิบไม่ต้องจับก็รู้แล้วว่าเหรียญของคุณมีราคาหรือเปล่าและคุณได้ศึกษาสังเกตตามแบบที่ผมบอกหรือเปล่าที่มาแหกปากเปล่าๆเนี่ยมาชี้ตำหนิให้ทุกคนดูครับว่าเหรียญที่มันแพงเนี่ยมันแพงตรงไหนฝากบอกพี่อะไรเนี่ยพี่ขวัญใจด้วยนะครับว่าเหรียญที่มันแพงเนี่ยมันแพงตรงไหนศึกษาและเปิดใจครับเชื่อผมคุณจะประสบความสำเร็จและคุณจะพบเจอโชคและลาภครับมา ไม่อยากอารมณ์เสียเลยเพื่อนๆดูนะครับย้ำนะใครมีเหรียญ10สตางค์ปี 2500 แล้วเป็นเนื้อทองเหลืองแบบนี้เลข1หางยาวลงมาแบบนี้นะครับ เลข1หางยาวลงมาแบบนี้ capture ไว้เลยนะครับแล้วเป็นเนื้อทองเหลือง 10,000 บาทถ้าเป็นเนื้อทองแดงเหรียญหนึ่งหลักร้อยนะครับ200 300 400ขึ้นอยู่กับสภาพนะสวย400ไม่สวยเหลือประมาณ100ถึง200เองนะครับแต่ถ้าเกิดเป็นเหรียญ10สตางค์ปี 2500 แล้วเป็นเลข1หางสั้นแบบธรรมดาเลข1หางสั้นแบบนี้ยังไม่มีราคานะครับนี่ฮะ capture ไว้ดูเลยครับ capture ไว้ดูเลยครับใคร capture แล้วกด7กดหัวใจรัวๆให้ผมเลยครับใคร capture แล้วกด7กดหัวใจรัวๆให้ผมเลยครับแบบนี้ของแบบนี้มีจริงนะครับหลงอยู่ตามบ้านของทุกท่านนะฮะเผื่อตามบ้านของทุกท่านเนี่ยอาจจะรับเงินหมื่นเงินแสนเงินล้านได้เลยนะครับ นี่ฮะนี่ขอบพระคุณนะครับพี่สุมันนี่นะครับซื้อจริงครับขอบพระคุณครับนี่ฮะนี่ค้นกระปุกเลยจ้าดูนะครับถ้าเป็นเหรียญ10สตางค์แบบนี้แล้วหางยาวแบบนี้มีราคาใครที่ capture แล้วกด7กดหัวใจรัวๆเลยจ้า นี่มีคนกด7มาแล้วเป็นไงครับเพื่อนๆกับเหรียญ10สตางค์ปี 2500 เป็นเหรียญปลีกย่อยที่เราใช้จ่ายกันในชีวิตประจำวันแต่บางบ้านมีทีเป็นร้อยเป็นพันเหรียญแต่คุณไม่เคยสังเกตครับว่าเหรียญแบบนี้บางอันขายได้อันละเป็นหมื่นเจอ3อัน 30,000 เจอ5อัน 50,000 เจอ10อัน 100,000 บาทเลยนะครับเพื่อนๆนี่ฮะโอ้ย กราบขอบพระคุณนะครับบรรดาทุกท่านแฟนคลับมิตรรัก FC นะครับที่กด7กดหัวใจนะที่ผมบอกอย่างนี้เพราะว่าอะไรผมจะได้รู้นะว่าผมไม่ได้คุยคนเดียวผมไม่ได้บ้านะครับไม่ว่าจะเป็นแบงก์เก่าเหรียญเก่าเครื่องเงินเครื่องกระเบื้องเครื่องลายครามนะครับพระเครื่องพระบูชาใครมีแล้วอยากจะขายเนี่ยสามารถ add ไลน์ ID ตามหน้าจอแล้วลองส่งรูปของเพื่อนๆเนี่ยมาประเมินราคานะครับของของท่านมีราคาผมจะตอบกลับนะครับแต่ถ้าเกิดของของท่านยังไม่มีราคาดูปากนะครับยังถ้าเกิดของท่านยังไม่มีราคาขออนุญาตเปิดอ่านอย่างเดียวนะครับเพราะมีไลน์เข้ามาวันหนึ่ง 50,000 ถึง 60,000 ไลน์มันตอบไม่ทันจริงๆครับวันนี้นะครับผมแบงค์เข็มเพชรวัตถุโบราณเนี่ยขอลาเพื่อนๆทั้ง 3,100 ท่านไปก่อนพบกันใหม่พรุ่งนี้นะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมแบงค์เข็มเพชรวัตถุโบราณนะครับรับซื้อแบงค์เก่าเหรียญเก่าเครื่องเงินเครื่องกระเบื้องเครื่องลายครามกาน้ำชานะครับรับเช่าพระเครื่องพระบูชานะครับของเก่าของมีค่าทุกชนิดนะครับใครมีนะครับลอง add ไลน์ ID มาเลยนะครับ @bank0840721303 นะครับหรือท่านใดอยากจะเดินทางมาที่ร้านนะครับร้านเข็มเพชรวัตถุโบราณตั้งอยู่ตรงข้ามธนาคารกรุงไทยสาขาศรีย่านร้านเปิดทุกวันนะครับ